ทุกวันนี้เราก็ใช้มือถือกันเป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม แล้ว ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆ เราก็อยากให้มันอยู่กับเราไปนานๆ ด้วยประสิทธิภาพที่ดีใช่ไหมครับ ปัญหาที่หลายๆคนเจอ น้าก็เจอนะครับ ในฐานะที่น้าเล่นมาตั้งนาน วันนี้น้าจะมาแนะนำเรื่องทำยังไงถ้ามือถือมันตกบ่อย เราจะใส่เคสอะไรดี วันนี้อยากจะแนะนำเคสแบบนี้ครับ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้มือถือค่ายไหนนะครับ สังเกตไหมครับ ขอบของเขาเนี่ยจะมีการปกป้องนะครับ เป็นพิเศษที่ขอบนะครับ ที่มุมด้วยที่ขอบด้วยนะครับ แล้วก็มีการเสริมแรงนะ เวลามือถือมันตก แม้กระทั่งตกที่ความสูงเมตรกว่าๆ ตกจากระดับหน้าอกมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ จอไม่แตก มือถือไม่มีปัญหา ดีไหมครับ แต่ว่าก็ยังมีบางคนบอกว่า อืม ไอ้เคสพวกที่น้าบอกเนี่ย ใส่แล้วมันเทอะทะนะ มันไม่สวย มันดูเป็นผู้ชาย ก็ลองเป็นแบบนี้ดูครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มันจะบางกว่านะครับ แต่ว่ามีการปกป้องที่มุมที่ขอบอยู่เหมือนเดิม ดูเป็นแนวทางเอาไว้ตัดสินใจ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมือถือหรือแกดเจิต ข้อความมาหาน้าโตก็ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ